ทรงอย่าง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad sad ยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าพนุ่ม
สนุกมาก ๆ เลยค่ะ เพลงทรงอย่างแบดค่ะ มันมาก ๆ เลยค่ะ
เด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูได้สนุกทั้งเรื่องค่ะ
ดูแล้วมีรอยยิ้มตลอดทั้งเรื่องอะครับ
นุ่มมันเนี่ย
เฮ้ยโป่งขอคุยด้วยหน่อยดิ
ชอบทรงอย่างแบดค่ะ
นั่งดูแล้วยิ้มตามไปทุกมุมทุกฉากเลยนะคะ
สนุกค่ะ ก็เหมาะกับเด็กค่ะ ชอบไหมลูก ทุกคนพาครอบครัวพาเด็กๆมาดูนะคะ
ชื่ออะไรนะเรา
2 ครับ
อย่าลืมมาดู Bad Boy Band กันนะครับ Bad Boys Band ก็อย่าลืมมาดูหนังเรื่อง Bad Boys Band กันเยอะๆนะครับ
ทรงอย่าง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy